นั้นต้อง มีระเบียบวินัยแต่ตอนนี้ ข้าวของของเรา เก็บไม่งั้นเวลาเราหายหาไม่เจอ วางตรงไหนก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่มีระเบียบ พี่ไม่ได้อยากจู้จี้แต่ว่าการที่จะต้องออกไปเป็น ศิลปิน ไม่อยากเรียกคำนี้เลย เป็นคนที่ทำงานในวงการบันเทิงดีกว่า มันลำบากเพราะว่าคนอื่นน่ะมันมองเราเยอะ แล้วคนเมาส์เราในทางลับก็เยอะเพราะเรายืนในที่แจ้ง เรายืนอยู่ตรงเนี้ยแต่คนเมาส์เราโดยที่เราไม่รู้อะเยอะ ว่าจะเป็นยังไง
อันนี้จะหลุดดิ
ไม่หลุดจริงๆไม่หลุดหรอกเขาหลุดตอนนี้ใช่ เบย เล่นจริงๆมีแต่เน็ตหลุดซะหรอ
พี่โอเคนะ สักคน
ไป ยาถึงนะ
ขนมเนี่ยอร่อยชอบกินมากเลย
อันนี้ในกระเป๋า
กินเหมือนกันเต้าถึงใช่ไหม
ตรงมุมตัวนั้น
ครับ
มุมตัวนั้นเห็นไหมเอามาทั้งกระเป๋าเลย
แล้วพอหลังจากนี้ก็ โซ่ไอตอนไหนอะ
My best friend.